เวลาเราจะแนะนำ แนะนำสื่อตัวนี้ให้กับเพื่อนครูเพื่อนสมาชิกเนี่ย ก็มีมีการแนะนำได้หลายแบบนะฮะอย่างเช่นกรณีครูที่สอนนี่มันจะปัจจุบันนี้จะสอนอยู่แปดกลุ่มสาระด้วยกัน แต่ที่จะเน้นๆก็เรื่องของคณิตศาสตร์ภาษาไทยภาษาอังกฤษวิทยาศาสตร์ จริงๆแล้วเราสามารถจะแนะนำให้เข้าไปบูรณาการใช้กับวิชาของเขาได้อย่างที่เคยพูดว่าคณิตศาสตร์อย่างนี้ เด็กบางคนคิดคิดเลขช้าเพราะว่าใจจะฟุ้งซ่านไม่สนใจตั้งใจจะเรียนแต่ถ้าเราแนะสื่อตัวนี้บอกว่าลองใช้วิธีการฝึกสมาธิเอาสื่อของวัดธรรมกายไปฝึกดู นะฮะหรือวิธีของเวลาอยู่ในห้องเรียนมารยาทชาวพุทธต้องทำยังไง เนี่ยสิ่งเหล่านี้มันก็จะสามารถไปประยุกต์แล้วก็บูรณาการในกลุ่มวิชานั้นๆได้ และอย่างหนึ่งก็เป็นการ เสริมประสบการณ์ให้กับครูผู้สอน เพราะว่าครูผู้สอนปัจจุบันนี้ถือว่าทุกคนต้องไขว่คว้าหาความรู้ บางอย่างเนี่ย เขาเรียนรู้เฉพาะในวิชาของเขาเท่านั้นไม่พอแล้วเขาจะต้องรอบรู้ทุกๆทุกแขนงวิชา ดังนั้นคนครูปัจจุบันนี้ไม่ใช่ว่าเป็นครูสอนวิชาใดวิชาหนึ่ง คือต้องรอบรู้ทุกๆวิชาฉะนั้นสื่อตัวนี้จะเป็นประโยชน์ต่อครู เราก็มีวิธีการแนะนำเขาประการแรกก็คือ อย่างน้อย การที่จะนำไปใช้ในบูรณาการเข้ากับวิชาของเขา แล้วก็การแนะนำอย่างอื่นอย่างเช่นอาจจะ ครูครูปัจจุบันนี้จะมีความเก่งในด้านเทคโนโลยีด้านนี้อยู่แล้วฉะนั้นการใช้สื่อตัวนี้จะง่ายมาก นะเมื่อเราเปิดให้เขาดูเนี่ยคุณครูนี่ก็จะสามารถรู้และเข้าใจในสื่อตัวนี้ได้ก็ถือว่าเป็นการแนะนำหรือหรือว่าเผยเผยแผ่สื่อด้านนี้ได้ โดยทางตรง นะครับฉะนั้นการแนะนำเพื่อนครูนี้ก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าในโรงเรียนขนาดใหญ่ปัจจุบันนี้โรงเรียนนี้ก็จะมีเป็นทีวี แล้วก็มีอินเทอร์เน็ตสามารถจะออนไลน์ได้หมดฉะนั้นในการใช้ วี ซี ดี หรือ ซี ดี หรือว่า ดี วี ดี ต่างๆเนี่ย เมื่อเราเปิดปุ๊บเราสามารถจะออนไลน์ได้ดูได้ทุกห้องครูบาอาจารย์ก็จะได้ดูไปด้วยสื่อตัวนี้มันก็ถือว่าเป็นการ ถูก แนะนำ โดยปริยาย ฉะนั้นการแนะนำสื่อตัวนี้ก็จะไม่ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ยุ่งยากอะไร นะทุกคนก็พร้อมใจที่จะรับเนื่องจากว่ามันจะเป็นคุณค่าและเป็นประโยชน์แก่ครูทุกคนเอง